ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับมาพบกับผม DiamondK สามสิบหก กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เราก็เอาเดี๋ยวเมาส์นะในวันนี้เราก็จะมา เขาเรียกว่า แชร์ประสบการณ์นะครับ การเป็นผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับที่ผมเข้ามาตอนแรกอะเนาะถามว่าผมเล่นเกมนี้มาแล้วกี่เดือนนะหรอก็เล่นมาสักประมาณครึ่งปีได้ละมั้งสี่ห้าเดือนห้าหกเดือนแล้วแหละอ่า ตั้งแต่ตุลาธันวาพฤศจิกา สี่ห้าเดือนนะฮะ ก็ประมาณนั้น นะครับ โอเคก็ถามว่าตั้งแต่แบบ เราก็จะมาแชร์กันว่าผู้เล่นใหม่เราต้องทำอะไรกันบ้างนะฮะ ก็อย่างที่ผมได้แชร์อันนี้ก็คือตอนผมเข้ามาเล่นใหม่ๆนะครับ ก็คือแบบ <laughs> แต่กระตุกลิ้นเราเดินเราเราตรงเล่นทำไมช่างมันเถอะก็ คือที่เข้ามาใหม่ๆเลยนะผมก็โซโล่เลยไม่ได้แบบไปยืนดูดเวลนะครับก็ หลักๆที่ต้องทำนะครับคือเราก็ต้องเดิน quest หลักนั่นเอง quest หลักตรงเนี้ยเราสามารถกด O ขึ้นมาดูได้ครับส่วน quest ทางเลือกเนี่ย มันก็ให้เลือกอะนะ มีทางเลือกให้เลือกอยู่สามอันนะครับ ก็คือ ซ้ายกลางและขวานะครับก็มันก็ไม่มีผลต่อเนื้อเรื่องหรอกครับแต่คือก็ เท่าที่ผมดูนะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ ผมเลือกที่จะเลือกซ้ายครับผม ผมที่จะเลือกซ้ายเพราะว่าซ้ายรู้สึกจะเห็นเพราะว่า quest น้อยกว่านะก็คือมีคนแนะนำมาบ้างแหละแต่ก็นะ หลังจากนั้นฮะผมก็ทำการไล่เดิน quest มาเรื่อยๆครับผมคือแบบเดินไปเรื่อยๆฮะ เพราะว่ามันจะได้ทั้งเวลทั้งค่า คะแนนสมทบอะไรต่างๆนานามากมายแต้ม skill นะฮะนอกจากไว้ฟาร์มอย่างเดียวนะครับ ถ้ามีคนให้ยืนดูดเวลก็ดีครับผมมันก็จะสบายนั่นเองตัวละครก็จะมีอยู่สองชนิดก็คือตัวละคร season กับตัวละครธรรมดานะครับ อย่างตัวนี้ผมกำลังมาเดิน quest อยู่นั่นเองนะครับอันนี้เป็นตัวละครธรรมดาเนาะถ้าใครได้ดู quest เอ้ยคลิปกันก่อนก็จะเห็นว่ามันเป็นตัวที่ผมเอาไปตัดไม้นั่นเองน้องไหมเนี่ย อ่า ผมเอาไปตัดไม้นะครับเนื่องจากมันมีหัวเขียวแล้วสองตัวก็คือน้องรันเด็กขับเรือที่ยังไม่เกินเวลห้าสิบเนี่ยก็ ผมก็เลยเลือกตัวนี้แทนที่จะขึ้นเวลห้าสิบไปเลยนะครับวิธีการขึ้นเวลห้าสิบนะครับก็คือมันจะมีคือถ้าเราไม่รับ quest จากพุดดำนะครับเราจะไม่สามารถ ขึ้นเวลห้าสิบได้มันจะตันอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราต้องรับด้วยนะครับ ก็ผู้เล่นใหม่นะครับหลังจากที่เราทำ quest ไปเรื่อยเขาก็จะเริ่มมอบเกาะนารุให้เราครับเกาะนารุพวกนี้นะครับอ่าตรงนี้เลย แต่นี้ไม่เกี่ยวครับอันนี้ผมเอามาจาก อะไรว่าอะไรอะ season ก่อนนะอันนี้เขาก็จะเริ่มมอบเกาะนารุให้เรานะฮะ แล้วก็เขาก็จะเริ่มสอนให้เราตีบวกนะครับเลยเริ่มเริ่มมี quest ให้เราตีบวกต่างๆ นานามากมายนะฮะ เราก็ตีบวกไปนะนารุตีง่ายครับตีไม่ต้องใช้ fail เลยก็ได้นะ fail คืออะไร fail ก็คือเนี่ยคำแนะนำของบาร์กนะฮะ ตีง่ายฮะตีไปเลยฮะยังไงก็ไม่ยากเท่าไหร่แต่อาจจะมีใช้ fail บ้างตอนช่วงใกล้ๆจะวีนะฮะ แต่แต่ตอนที่ผมใช้จริงๆผมผมผมก็ไม่ไม่ใช้ตอนแรกที่ผมเข้ามาเลยนะครับ หลังจากที่เอากดผิด sorry นะฮะ ก็คือเราจะเดิน quest หลักไปเรื่อยๆจนไปถึงเวลประมาณห้าสิบเอ็ดพอเดินเสร็จทางลงทางเลือกอะไรตรงเนี้ย นะครับ เราก็จะมา ถึงคำว่าบาเลนเซียครับบาเลนเซีย บาเลนเซียเราควรทำไหมนะฮะถ้าเป็นผู้เล่นแบบกลับมาใหม่แรกๆก็แล้วแต่คนนะครับถ้าคุณอยากเปิด map อยาก ได้อะไรแถบนี้นะครับก็แนะนำให้ทำฮะแต่เราก็ต้องซื้อเข็มทิศด้วยนะฮะเข็มทิศเราสามารถซื้อได้จาก ตลาดนะครับ
We are encouraging
เห็นปะครับเขาจะเริ่มให้หินตีบวกมาตีเล่นนะครับมากมายละยิ่งใกล้เมเดียยิ่งได้ quest เยอะนะฮะ ยิ่งได้หินเยอะ ถามว่าตีบวกเป็นไงก็ลองดึงมาตีเล่นดูฮะ ที่การตีบวกก็กดเรียกพูดดำในเมนูอย่างนี้ก็ได้หรือข้างล่างเนี้ยเรียกตรงนี้หรือว่าจะเป็นคำสั่งใกล้ๆชิปทางฝั่งขวานะครับทับนี่แหละ นะครับแล้วก็เสริมประสิทธิภาพครับก็ทำการกดตีไปเลย เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตีไปเลย มันก็มีแตกบ้างติดบ้างอะนะ โอเค มันยังตีง่ายอยู่ครับอันนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการตีบวกนรกของเกมนี้เท่านั้นเองนะครับ <laughs> เราก็จะตีไปเรื่อยๆนะฮะ การอัพ skill ก็กดตัว K นะ เมื่อเราเดินทำ quest นะครับ quest เนี่ยจะมีมาให้ทำก็คือเริ่มจากตัวนี้ก่อนครับบาเลนอสเสร็จมาเซเลนเดียไปคาเพออนแล้วก็ไปเมเดียครับก็คือเป็น quest เปิด map ดีๆนี่แหละนะ ก็คือหลังจากที่เราทำแล้วเนี่ย map แถวนี้ก็จะเปิดนะครับแต่ยังไงเราก็ต้องมาเดินเก็บตอนหลังอยู่ดีนะครับ แล้วก็มาถึงบาเลนเซียครับบาเลนเซียตัวนี้จะทำยากหน่อย quest ค่อนข้างงงและอยู่ในทะเลทรายในทะเลทรายเราจะไม่สามารถมองเห็นใน จี พี เอส ได้ว่าเราเดินอยู่อย่างนี้ได้นะฮะ เราต้องใช้เข็มทิศเท่านั้นซึ่งเข็มทิศก็จะอยู่ในตลาดนะครับ เข็มทิศ กดเข็มทิศนะครับอ้อย มันจะหยุดเท่าที่ผมเห็นมันจะอยู่อันละ สาม เอ็ม เป็นส่วนใหญ่นะครับ ม้าตายทีเป็ด ผมไม่รู้ว่าผู้เล่นใหม่เขาจะแจกเป็นม้าเจ็ดหรือเปล่านะเพราะตอนนั้นเพื่อนผมมันได้มันไม่รู้ว่าตอนนี้ยังได้อยู่หรือเปล่า อย่าเพิ่งตายม้าม้าอย่าเพิ่งตายเดี๋ยวไม่มีเดินกลับ ในช่วงแรกๆอาจจะเดินทางลำบากนิดนึงครับเพราะม้าอาจจะเป็นแบบม้าเวลน้อยนะฮะ โหมาถึง quest เสร็จแล้ว ไม่เถอะให้ตายเถอะ อ่ามีอะไรเนี่ย แหวนเอกนารุนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีแจกทุกตัวละครนะแจกเรื่อยๆแหละก็เราก็สามารถมาทำ quest เพื่อ นั่นไปได้อะไรวะเนี่ย เดินมาถึง quest เสร็จให้ตายเถอะ นะครับเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะ โทษโทษโทษ ในข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นจากประสบการณ์ของผมล้วนๆเลยนะครับก็สามารถไปดูการแนะนำอะไรต่างๆจาก YouTube ได้หรือแบบ ดูทั่วไปก็ได้หรือแบบถามผู้จำก็ได้เนี่ยพวกหรือได้ดูจากกด เอฟ สอง ขึ้นมาก็ได้ฮะเพื่อหาข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเกมที่บรรดา supporter เขาได้ทำเอาไว้นะผมก็ไม่ได้เป็น supporter แต่อย่างใดหรอก จุ๊บๆนะฮะก็เมื่อเราทำเนี่ย เมื่อเราซื้อเข็มทิศเนี่ยเราก็จะต้องทำเดินไล่จากตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราหาเมืองหลวงบาเลนเซียนะครับซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ นะครับซึ่งถ้าเรามีเข็มทิศแล้วเรามาทำ quest ตรงเมสไซบาซ่านะครับ เมสซาบาซ่าตรงคอกม้าครับมันจะมี quest ที่ทำให้เราได้อูฐนะแล้วก็สามารถพุ่งตรงไปได้เลยนะฮะ คือต่อให้แบบอะไรอะ map มันมืดนะครับแต่ เวลา quest อะมันจะเห็นเป็นลูกหน้าครับลูกหน้าขึ้นน่ะในที่มืดๆนะฮะลูกหน้าเป็นยังไงฮะลูกหน้า quest ก็คือเป็นลูกหน้าแล้วก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คือจะขึ้นอย่างนี้เลยแบบ บาเลเซียอยู่ไหนไม่รู้อะแต่มันอยู่ในที่มืดๆแล้วตรงนี้ <laughs> นั่นแหละ นะครับ ก็ใครจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ถ้าคุณขี้เกียจไปเปิดก็ไม่ต้องทำครับ เป็นวิธีการง่ายๆฮะ เพราะว่าบางคนเขาไม่แนะนำให้ไปเนาะแต่เพราะยังไงเราก็ต้องไปอยู่ดีครับเพราะว่ามันมีที่ฟาร์มเนี่ยที่เราอาจจะต้องไปที่นั่นหรืออาจจะต้องไปทำนะครับในอนาคต ไม่ช้าก็เร็วเราต้องไปอยู่ดีนะ อืมคือไปก็ได้ครับ monster มันก็ไม่ได้มีอะไรโหดเหี้ยมมากๆเท่าไหร่หรอก แต่แค่มันเดินงงนะครับมันเสียเวลาการทำ quest นั่นแหละ หลังจากที่เราไปบาเลนเซียหรือเวลถึงเสร็จแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ไปเนาะเราก็จะมาที่บาเลนอ่าไม่ใช่คามาซีเวียต่อคามาซีเวียนะครับเราก็จะอยู่ในด้านของตรง นี้ นะครับ คามาซีเวียนะครับ ก็จะพามาเดินเปิดทางนี้นั่นเองแล้วก็จากคามาซีเวียเสร็จก็จะมาที่ดีกันนะครับในเวลห้าสิบแปด นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็น quest พื้นฐานที่แบบค่อนข้างไอ้นี่แหละสุสานดวงดาวกับโอรินทิลาที่เป็น quest ใหม่ตัวนี้จะค่อนข้างยากเนาะถ้าเกาะไม่มีอาจจะยากนิดนึง แต่เรื่องการตีบวกไม่ต้องห่วงครับว่าจะตีไม่เป็นเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันก็สอนเราตีเรื่อยๆเองครับผม ก็เราก็ต้องเดิน quest ไปเรื่อยๆนั่นแหละนะก็คือเดินไปเรื่อยๆมันก็จะได้ทั้งรางวัลเป็นที่ขยายกระเป๋าบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะฮะของตีบวก นะฮะ อันนี้ผมก็มาเพื่อมาเดิน quest ของน้องชายนะฮะ อาชีพน้องชาย support ตัวยง อาจจะดูเล่นเล่นยากสำหรับผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้น นะครับ เมื่อเราขึ้นเวลห้าสิบนะครับ สังเกตนะครับ เมื่อกี้ ตัวตรงเนี้ยของผมเนี่ยจะขึ้นเป็น เอ่อ อ่าจะจะขึ้นเป็นหัวฟ้านะครับ เราสามารถกด Alternate C เพื่อไล่ตบชาวบ้านได้แล้วเห็นปะเราสามารถบังคับโจมตีได้นะครับ ถ้าเราเวลห้าสิบ ในเบื้องต้นนะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่ในช่วงแรกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็คือหลักๆเลยคือเดิน quest อย่างเดียว เดิน quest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  อะไรวะเนี่ยเป้าหมายสำเร็จที่ลาฟีพันตซีไป quest อะไรวะเนี่ย สำรวจ อะไรวะ มันไม่น่าจะ ยอมยอมแพ้ไปก่อนนะ ผมไม่รู้ว่ากดไปเผลอไปกดรับมาตอนไหนนะฮะ ก็คือมันก็มีประมาณแค่ประมาณนี้แหละครับ ที่ผมทำในตอนนั้นเนาะผมก็ไปฟาร์ม ผมก็เดินยันบาเลนเซียเลยเสร็จแล้วพอแบบมาเราก็ ฟาร์มตามพลังโจมตีนี่แหละแล้วแต่ตัวด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ การเดิน quest ในช่วงแรกครับ แนะนำการเดิน quest ในช่วงแรกก็แชร์ประสบการณ์ดีกว่าแชร์ประสบการณ์ผู้เล่นใหม่นะ ก็จะประมาณนี้เนาะเพราะตอนนี้ผมเล่นเกมนี้อยู่นะช่วงนี้ก็ห่างหายจาก Minecraft ไปค่อนข้างนานนะฮะ Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด ก็จะออกแล้วขอนอกเรื่องนิดนึงนะ Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด ก็จะออกแล้วนะครับ สิ่งที่ผมทำกำลังใกล้คือเหลือ ตอนนี้ก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือฟาร์ม Enderman นะครับ แล้ว หนึ่งจุดสิบเจ็ด มันจะออกแล้วก็คือแบบนะ มันก็จะมีต่างหู drop ด้วยเป็นบางครั้งบางคราว นะครับ ก็ในสำหรับ part นี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ไว้ part หน้าเราจะมาพูดเรื่องการตีบวกกันดีไหม เป็นการตีบวกเก็บ fail ง่ายๆดีกว่าครับผม เพราะว่า ถ้าเราเอา fail ไปถลุงหมดเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเจ็บปวดรวดร้าวนะฮะ ไว้หยุดตีก่อนก็เนี่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับ ถ้าสมมุติ มีข้อผิดพลาดประการใดหรือข้อ ท้วงติงนะฮะหรือว่าผมพูดอะไรผิดไปก็สามารถคอมเมนต์กันได้ครับสำหรับผู้ที่รู้หรือผู้ที่เล่น BlackDesert มาก่อนผมนะก็สามารถ มาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับไปแล้วไปแล้วขอไปเดิน quest น้องชายต่อนะครับผม